สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้สิพามากินชีสในปาปริก้า โอ้ บ่แม่น แม่นนั่นล่ะนะ ที่เขาหมักไว้ในน้ำมันจ้ะทุกคน แกะอย่างนี้เลย หอม เหมือนดองนั่นแหละ แต่มันเขาจะเอาไว้ในน้ำมัน ใส่ช้อน มา ชิมเบิ่งเลยจ้ะ แห้ง นี่ ในน้ำมันอย่างดีจ้ะพี่น้อง แต่มันมีความกรอบ ความมัน ความนัวของชีส แล้วก็หวาน แซ่บ แบ่งกันกับลูก เอาอีกจักคำก่อน ลูกบักใหญ่เลย แซ่บ